มาแล้วค่ะ แพลนวิวาห์ญาญ่าและณเดชน์นะคะ หลังถูกเลื่อนไปจนหลายๆคนจับตามอง ยังไงก็ต้องแต่งกับคนนี้ ก่อนหน้านี้สำหรับคู่รักซุปตาญาญ่าและณเดชน์นะคะ ก็โดนชาวเน็ตจับตาในเรื่องของงานวิวาห์มาโดยตลอด ก่อนหน้านี้ดูเหมือนว่าแพลนงานแต่งใกล้เข้ามาแล้ว แต่ทั้งคู่ก็ต้องเลื่อนออกไป เพราะว่าด้วยตารางงานที่ยุ่งวุ่นวายของทั้งคู่ ล่าสุดณเดชน์ก็ได้ออกมาอัปเดตแพลนวิวาห์ว่าปีหน้าเราจะแต่งงานกันบอกญาญ่าแล้ว ว่าหลังตุลาเป็นต้นไปเราจะหนักมากๆเรื่องงาน ก็บอกให้เขาเข้าใจและเขาก็บอกว่าพอจะเดาได้แหละนะว่าจะต้องเป็นอย่างนี้ แล้วมันจะต้องหนักมากๆ เพราะว่าทุกอย่างมันถูกย่นมาในช่วงท้ายปีหมดเลย ค่ะก็ถือว่าเป็นข่าวดีของแฟนๆที่หลงรักญาญ่าและณเดชน์นะคะ ล่าสุดณเดชน์เองก็ได้ออกมาอัปเดตแล้วนะคะ เรื่องแพลนวิวาห์ว่าปีหน้าจะแต่งงานแล้วบอกญาญ่าแล้วด้วยนะคะ อันนี้ก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะคะ ถึงความคืบหน้า อย่างไรก็ตามเชื่อว่าชาวเน็ตต้องดีใจกันอย่างแน่นอนนะคะ เพราะว่ารอลุ้นมานานแล้ว และคราวนี้ก็ถึงวันที่สมหวังสักทีค่ะ เป็นวันแห่งการรอคอยนะคะ ข่าวดีก็มาแล้วนะคะ เราไปชมภาพของพวกเขากันเลยค่ะ